อ่ะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมอยู่หน้า OBS นะครับ ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลย ผมจะมาสอน ทำให้ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับผม ยังไง อย่างนี้ก็คือทุกๆคลิปที่เราจะดูเนี่ยมันไม่มีโฆษณาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรเนาะ แต่ละคลิปทุกๆคลิปเลยนะครับ ไม่มีโฆษณานะครับ ก็อย่างแรก นะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์เลย Google จะพิมพ์ว่าYouTube ไม่มีโฆษณา ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่นะครับ เห็นไหม AdBlock นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นส่วนขยายนะครับ ใครที่หาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้ เฉพาะในคอมนะครับ ในโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบ YouTube ดำนะครับ YouTube เว้น อะไรพวกนั้นใช่ไหมผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมเอาออกไปก่อน โอเค นี่ พอเข้ามามันก็จะอยู่หน้านี้ถูกป่ะ ให้กดเพิ่ม ในโคมนะครับ ก็กดเพิ่มส่วนขยายตรงนี้ รอมันแป๊บนึง มันจะขึ้นเตือนตรงนี้เห็นไหมครับ เพิ่ม AdBlock เพื่อ YouTube ลงในโคมแล้ว นี่ก็คือเรา เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ง่ายๆเลย ถ้าอยากจะเช็คก็มาตรงนี้ 3 จุดนะครับ แล้วก็มาที่ ความช่วยเหลือ เฮ้ย ไม่ใช่ เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ เนี่ย หลัง Ctrl F ตรงเนี้ย แล้วก็ อันนี้ ส่วนขยาย กดเข้าไป มันจะมีอันนี้นะครับ 2 อันนี้นะฮะ ถ้าของใครปิดอย่างนี้อยู่ให้กดเปิดไปนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เอง นะครับ แค่นี้เราก็จะไม่ต้องมีโฆษณาใน YouTube แล้ว ส่วนของใครนะครับที่ลงไปแล้ว แล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งมันกลับมามีโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ ให้ คุณผู้ชมมา เข้าตรงนี้ เข้าที่ส่วนขยายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดปิด นี่นะ เหมือนบางคนเปิดอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็ มันมีโฆษณาก็กดปิดนะครับ หรือไม่ก็นำออกแล้วก็ลงใหม่นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำให้ลบออกแล้วนำออกแล้วลงใหม่ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยปิดแล้วก็เปิดใหม่ มันก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว คุณผู้ชมจะดูคลิปอะไรของใครก็ไม่สามารถ ขึ้นโฆษณาได้ อันนี้มันจะแจ้งเดือนนี้ AdBlock เพื่อ YouTube นะครับ กากบาทไปได้เลย เราก็ดูได้ปกตินะครับ ไม่มี คำว่าโฆษณามากวนใจเราอีกแล้วนะครับ แต่จริงๆไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้เป็นแบบ ใช้เป็น YouTube Premium ดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้อง นี่ YouTube Premium เนี่ย จะได้สนับสนุนนะครับทาง YouTube เขาด้วยนะครับ เดือนละไม่กี่บาทนะฮะ ทำไมผมไม่ใช้ ผมจนครับ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ภาพไม่ชัดภาพกากอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ พูดอะไรวะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเค